ก็ถ้าลงมือสร้างชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับการเขียนหนังสือสักเล่ม ผมเชื่อว่าก็ทุกคนก็อยากจะเขียนเรื่องราวในชีวิตให้มันแบบ happy ending นะตั้งแต่เริ่มต้นยันฉากจบเลยใช่ป่ะแต่ในความเป็นจริงเราก็จะพบว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคำถามคือเพราะอะไรทั้งที่จริงๆแล้วเราอยากมีชีวิตที่มันดีแต่หลายคนก็ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายผมเองในฐานะคนที่เขียนชีวิตตัวเองผมบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งคนที่เขาเขียนชีวิตเขาลืมไปก็คือ self control นะหรือความสามารถในการควบคุมตัวเองยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆเลยภายนอกที่เราเห็นก่อนทุกคนอยากจะมีรูปร่างที่ดีและผมว่าทุกคนก็รู้วิธีว่าการลดความอ้วนเนี่ยมันทำยังไงแต่ทำไมเราก็ยังเห็นคนเหล่านี้เขาก็อ้วนกันเต็มไปหมดคนอ้วนไม่ได้ไม่รู้วิธีลดความอ้วนนะครับเขารู้ครับแต่เขาไม่มี self control เขาไม่มีความสามารถในการจะควบคุมตัวเองคือสุดท้ายเนี่ยรู้หมดแต่อดไม่ได้ผลลัพธ์แบบที่เขาอยากได้มันก็เลยไม่เคยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจุดตัดที่ทำให้คนรวยคนจนคนอ้วนหรือคนรูปร่างดีมันคือองค์ความรู้ข้อนี้ข้อเดียวเลยรู้อะไรไม่สู้รู้แล้วก็เข้าใจในตัวเราเองแต่เชื่อเถอะถ้าทำได้ไม่ว่ามันยากแค่ไหนเนี่ยมันคุ้ม